ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำผ้าผ้าโชค ปู่ดำนำโชคค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ช่วงนี้แม่ครูบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าทางบ้านแม่ครูก็จะมี เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านจังเสียเนาะค่ะก็ซึ่งพี่ชายก็ได้ลงผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะยุ่งจักหน้อยตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแล้วก็ เลขของปู่นะคะเขาจะส่งเอาตอนเย็นนี้เนาะค่ะจะเอาตอนเย็นนี้แล้วก็ พรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งมื้ออื่นนี่แม่ครูก็จะทำบุญตักบาตรอยู่ที่เทวไลยหรือว่าบ้านปู่ดำเนาะค่ะก็ทำบุญตักบาตรนิมนต์พระมาหาองค์เนาะค่ะ ปู่ท่านให้ทำเพิ่นเอิ้นล้างบ้านให้เพิ่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะล้างบ้านให้เพิ่นการล้างบ้านของเพิ่นก็คือสิทธิ์น้ำมนต์อ้อมบ้านของเพิ่นเนาะค่ะอาจจะเป็น พิธีกรรมเล็กๆของโบราณก็เป็นไปได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกให้ แม่ครูทำแบบนี้เนาะค่ะแม่ครูก็จะทำตามเพิ่นบอกเนาะค่ะ ส่วนตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขโบสถ์แม่ครูได้เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้แม่ครูก็จะมาขึ้น ตัวเลขโบสถ์ขึ้นให้เนาะ ตอนนี้เนาะค่ะแม่ครูกำลังทำพญานาคนะคะก็คือ7พญานาคไว้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็ สร้างเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขึ้นเศียรพญานาคเนี่ยคือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นโค้งไว้ก่อนเนาะค่ะ ถ้าทาง สร้างเพิ่นพร้อมที่เพิ่นเฮ็ดเสร็จงานอยู่ตรงนั้นน่ะเสร็จแล้วเพิ่นก็จะมาเฮ็ด อยู่ที่วัดทรงสิริพัฒนารามเลยเนาะค่ะ แม่ครูก็ จะนำแผ่นทองที่ทุกคนเนาะค่ะได้ส่งวันเดือนปีเกิดเนาะค่ะชื่อนามสกุลมาเนาะค่ะที่จะ เขียนลงแผ่นทองนี่เนาะค่ะแม่ครูก็จะนำ ไปลง ไปไว้ที่เศียรพญานาคนะคะหนึ่งในหันก็จะมีชื่อแม่ครูพร้อมครอบครัวพร้อมเนาะค่ะทุกคนแม่ครูก็จะเอาไปขึ้นที่เศียรพญานาคปู่ดำและปู่ขาวจะสร้าง2องค์เนาะค่ะแต่ก็บ่รู้ว่า จะ ใส่งบประมาณ เท่าใดเนาะค่ะเพราะว่าค่าช่างก็แสนตัวละ 100,000 บาทเนาะ ซึ่งตอนนี้ บ่ว่าค่าปูนค่าทรายค่าอิฐเนาะค่ะบ่ว่ายิ่งสิ่งสำคัญนี้คือเหล็กเนาะค่ะขึ้นแทบ ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะขึ้นเรื่อยๆนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นอีหยังที่แบบการันตีบ่ได้ว่า เฮาจะใส่งบประมาณเท่าใดจังซี่การันตีได้แต่ค่าสร้างเนาะแม่ครูก็จะนำอันนี้เนาะค่ะ ไป ไปขึ้นที่เศียรพญานาคเนาะค่ะส่วนใครที่ส่งรายชื่อมาแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นก็ทำบุญตักบาตรแล้วก็จะสวดเปิดดวงพร้อมเนาะค่ะจะเอาอันนี้เปิดดวงไว้ก่อนเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ส่งรายชื่อมาแล้วเนาะส่งรายชื่อส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วเนาะค่ะแม่ครูก็จะเอาอันนี้ พร้อมกับเพชรบุญมื้ออื่นเนาะค่ะทำบุญตักบาตรล้างเพิ่นเอิ้นว่าล้างบ้านให้เพิ่นแน่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็เลย จะเฮ็ดตามเนาะค่ะซึ่งตอนนี้ มี FC ค่อนข้างมากเนาะค่ะมาที่ ศาลปู่เนาะค่ะมาศาลปู่ซึ่งแม่ครูก็บ่รู้ว่า ทั้งคนที่มาดีแล้วก็ บ่ดีจังซี่เนาะค่ะ ก็จะมีอีหยังที่แบบว่าเพิ่นสามารถซื้อได้โดยที่แม่ครูซื้อบ่ได้จังซี่เนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ทำบุญตักบาตรแล้วก็ ล้างบ้านให้ปู่แหน่มื้ออื่นเด้อค่ะค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็สามารถมาได้เด้อค่ะคือแม่ครูจะทำบุญตักบาตรให้ปู่ก็ทำบุญให้เพิ่นล่ะค่ะ แล้วก็จะมา นิมนต์พระมา5องค์เนาะค่ะมาเฮ็ดอยู่ที่บ้านปู่ค่ะ มื้อนี้ก็จะไปซื้อของเนาะค่ะไปซื้อของซื้อหยังมาเตรียมไว้ เพื่อจะมาทำบุญตักบาตรเนาะค่ะส่วนความฝันที่แม่ครูฝันที่ได้ตัวเลขจากบ้านปู่ คือโบสถ์เนาะค่ะ คือโบสถ์แม่ครูจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าอย่าพึ่งบอก แต่ให้บอกตัวเลขไปก่อน เดี๋ยวปู่สีมาบอกอีกเนาะค่ะซึ่ง ตัวเลขของปู่เนาะค่ะ <coughs> ตัวเลขของปู่ที่เป็น เขาเรียกอะไรคะ เลขโบสถ์นะคะช่วงนี้จะไปแต่ ออมสิน กับธกส.ค่อนข้างบ่อยเนาะค่ะบ่แม่นบ่อยเลย3งวดติดเลยเนาะค่ะ3งวดติดเลยแล้วก็เป็น500หายุงสิเป็น3งวดติดเลยเนาะค่ะแล้วก็แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้เลขโบสถ์น่ะหรือว่าเลขของปู่ดำน่ะจะไปอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะรางวัลที่1แล้วก็ไปอยู่ธกส.กับออมสินจังเสียเนาะค่ะแม่ครูก็เลยอยากบอกทุกคนว่าให้ระมัดระวังเนาะค่ะเพราะว่า ออมสินกับธกส.ก็ค่อนข้างซื้อง่ายเนาะค่ะบ่อ่านบ่ย่างเนาะค่ะซื้อง่ายก็ลองหันไป ซื้อตรงนั้นมึงพอของปูกับเขา3งวดติดเลยได้ค่ะ ค่ะ ตัวเลขของโบสถ์เนาะค่ะค่ะผู้ใดก็ อยากเอาไปธกส.หรือออมสินนี่ก็สามารถเอาไปได้เนาะค่ะแต่ เลขของท่านปกติแล้วก็คือให้รัฐบาลไทยเฮานี่ล่ะค่ะเลขโบสถ์เนาะค่ะแม่ครูจะบ่เล่าความฝันเด้อเพราะปู่ยังบ่ให้เล่าเดี๋ยวฮอดมื้อแล้วเดี๋ยวแม่ครูจะเล่าให้ฟังว่าเพิ่นบอกว่าจังไดเนาะค่ะ7 51เนาะค่ะ 751 30 59เดี๋ยวกูจะมากับผู้ชายอีก6คนเพิ่นให้บอกซ้ำนี่เด้อค่ะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวปูสิมากับผู้ชายอีก6คนเดี๋ยวกูจะตามมาเอาเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเพิ่นจะมาหาหรือจะมาหยังก็บ่รู้แต่เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวปู่จะมาเพิ่นว่าจังซี่เนาะพร้อมกับผู้ชาย6คนเนาะค่ะเดี๋ยวกูสิมาเอาเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะอันนี้คือปู่บอกเนาะแต่ตัวเลขที่ปู่ บอกที่แม่ครูเราได้กับแม่ครูเราได้เท่านี้เนาะแต่อีกตัวหนึ่งก็คือ751 30 95ให้เน้นๆเลยก็คือ59เนาะค่ะแล้วก็751เดี๋ยวปู่จะมาพร้อมผู้ชาย6คนเพิ่นบอกซ้ำนี่เนาะค่ะแต่ความฝันค่อนข้างยาวกว่านี้อีกนิดนึงอยู่แต่บ่สามารถบอกได้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าให้บอกซ้ำนี่ เดี๋ยวปู่สิมาบอกไหมหมายถึงว่าจะเล่าให้ฟังไหมเนาะค่ะ <coughs> ค่ะตัวเลขโบสถ์เนาะค่ะแม่ครูก็ได้นำเสนอแล้วส่วนเซียน12ราศีเนาะค่ะทุกคนห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดเนาะค่ะให้จับตามองไว้เนาะค่ะแล้ว พี่เพิ่นเนาะค่ะที่ให้เซียน12ราศีมาเนาะค่ะเพิ่นก็จะเพิ่นมาให้โค้งสุดท้ายแม่ครูมาแล้วเนาะค่ะส่วนผู้ใดหาซื้อได้เนาะค่ะเอาไปก่อนนี่จัดหาซื้อไปเลยเนาะค่ะ ตัวเลข15 85นี่ถ้าสามารถจัดหาได้ลอตเตอรี่เนาะค่ะเพิ่นว่าหยิบจับไว้เลยเนาะค่ะแม่ครูบ่ได้15ได้ก็หน่อยเดียวเนาะค่ะได้หน่อยเดียว15แม่ครูก็ไปเอาอยู่ได้ค่ะ8558แม่ครูก็ไปเอามาแล้วเนาะค่ะ15แม่ครูก็ได้มาแล้วเนาะ ประมาณกี่ใบประมาณ5ใบนี่แหละค่ะประมาณ5ใบแต่85นี้ได้3ใบค่ะ85ได้3ใบมื้อนี้ก็จะไปซื้อของมาเฮ็ดบุญกันเดี๋ยวจะไปเมืองอีกว่าจะมีบ่เนาะค่ะเลข2ตัวนี้ ค่อนข้างเน้นนะคะเน้นอยู่ที่ข้างล่างเนาะค่ะเน้นอยู่ข้างล่าง85กับ15แม่ครูจัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ก็จะนำไปนำหาอีกเนาะค่ะจะนำหาอีกสำหรับผู้ที่อยากได้เนาะค่ะ แล้วทำไมแม่ครูถึงรีบไปเนาะค่ะรีบไปซื้อซึ่งมันตรงกันกับ โบสถ์เนาะค่ะแต่ว่าโบสถ์เพิ่นจะเป็นหาหนึ่งเนาะค่ะเป็นหาหนึ่งแต่ เซียน เซียน12ราศีเนาะค่ะท่านบอกว่า มันจะอยู่หลัก10ในเลข5เนาะค่ะแม่เพิ่นบอกว่า มันจะอยู่ในหลัก10แต่เลข5สามารถไป10และหน่วยได้เพิ่นบอกเนาะค่ะแต่1จะอยู่หลัก10เพิ่นบอกเนาะค่ะส่วน9เนาะค่ะ9จะอยู่หลักหน่วยของ เซียน12ราศีเนาะค่ะซึ่ง เพิ่นก็ให้ตัวเลขที่เป็นโค้งสุดท้ายมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเดี๋ยวก็จะให้ อีกรอบนึงเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะให้อีกรอบนึงก็คือใกล้ๆโค้งสุดท้ายก่อนเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นมีหยังเปลี่ยนแปลง ก็จะรีบบอกเนาะค่ะเพราะว่า เซียน12ราศีงวดที่แล้วเนี่ยให้แม่ครูมาบ่เต็มสูตรแต่กับเขาเนาะค่ะบ่เต็มสูตรแต่กับเขา3ตัวเลยได้ค่ะก็คือ873เนาะค่ะแต่ เพิ่นบอกว่าเสียดายที่เพิ่นให้2ตัวไปคือ37มันถ้าสำหรับตัวเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าบ่ถือเนาะเพิ่นว่าบ่ถือแต่รอบนี้เพิ่น ให้มานี่ก็คือเพิ่นให้เต็มสูตรเนาะค่ะ แต่ให้เน้นเลยแม่ครู5 85กับ15เนาะค่ะเลขดับเพิ่นก็มีให้เฮานะคะคือ02เนาะค่ะดับล่างเนาะค่ะ684ดับบนเนาะค่ะ แต่ของคุณตาเนาะค่ะของคุณตาหลักหน่วยมาแล้วนะคะหลักหน่วยมาแล้วเนาะค่ะก็คือ0กับ2ชนที่2เนาะค่ะอยู่ที่2แต่ว่า0กับ2นี่ค่อนข้างที่จะเด่นทั้ง2ตัวเพิ่นเลยบ่ไอ้นี่ให้แต่แม่ครูบ่ทันได้เขียนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าให้พร้อมหลัก10มาก่อนเนาะค่ะหลัก10และหลักหน่วยมาพร้อมกันแต่ คุณตาให้มาแล้วก็คือหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยคือ0กับ2เนาะค่ะ0กับ2แต่ของเซียน12ราศีเพิ่นจะดับ0กับ2เนาะค่ะแต่ล่างเด้ค่ะมันอาจจะขึ้นบนก็ได้เนาะค่ะกะจังมามึงกันส่วนตัวเลขโบสถ์เนาะค่ะสามารถแคปหน้าจอไว้เด้อสำหรับอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวแม่ครูจะรีบส่งลงไปให้เนาะค่ะจะรีบส่งลงไปให้พร้อมกับเล่าความฝันเต็มๆเนาะค่ะให้ลงทางกลุ่มเลยเนาะ ค่ะกะผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะก็สามารถมาทำบุญตักบาตรที่บ้านปู่กับแม่ครูเด้อมื้ออื่นค่ะจะทำบุญ ล้างบ้านให้ปู่เนาะค่ะ แม่ครูบ่รู้ว่าประเพณีของปู่น่ะเพิ่นเป็นแบบใดเพิ่นจะให้เฮาเฮ็ดจังใดแต่ก็คือตอนนี้ บุญ บุญท่านอาจจะลดลงเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดบุญค่อนข้างใหญ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ ช่วงนี้แม่ครูก็ติดภารกิจหลายอย่างเนาะค่ะ ก็เลยได้ไปช่วยเหลือแต่คนอื่นจั่งซี้เนาะค่ะ บ่ค่อยได้ทำบุญให้ปู่ปานใด อาจจะบุญเพิ่นอาจจะบ่หลายจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยจะมาเฮ็ดบุญให้ เชิญได้เด้อค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่ครูค่ะ ช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าเริ่มจะบ่ยุ่งแล้วเนาะค่ะ ก็คือหลายๆ อย่างก็ลงโตแล้ว ก็จะลงคลิปให้ตลอดเนาะค่ะ ก็เริ่มวันที่ 27 เนาะค่ะ 27 หรือ 28 นี่แหละค่ะ ปู่สกลนครเนาะค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดพิธี เดี๋ยวแม่ครูก็จะไปร่วมงานนำเพิ่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวเลขมานำเสนอให้ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อันนี้เลขของโบสถ์เนาะค่ะ สามารถแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ